พอดีในพื้นที่ที่เรียกว่าทางกัมพูชาเขาลุกเข้ามาทางฝั่งเราก็ดีทับซ้อนก็ดีแล้วเข้ามาตั้งกองกำลัง
ครับ
อยู่เนี่ย ทางกองทัพนะครับก็ได้มีปฏิบัติการในเชิงที่เรียกว่า ดันออก
ครับ
ทำให้เกิดการปะทะกันเนี่ยนะครับเราเข้าใจว่าเมื่อคืนก็คงอยากได้บางที่ คืนมาให้ได้เช่นที่ตาควายเป็นต้นก็เลยเกิดการปะทะกันแต่จบแล้ว
อืม ครับ
นะครับเมื่อเช้าก็ลุ้นว่าจะหยุดยิงได้จริงไหมแต่ผมก็วิเคราะห์ว่ายังไงกัมพูชาต้องหยุดยิงแน่
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าการหยุดยิงเป็นประโยชน์กับเขามากกว่า
ครับ
เพราะเกมระยะยาวเนี่ยมันรบคือมีการรบ ปะทะกันทั้งหมดห้าวัน
ครับ
ฝ่ายที่สูญเสียมากกว่านะครับก็คือฝ่ายกัมพูชา
ครับ
นะครับแม้ว่าข้อมูลของเขาจะบอกเสียแค่ห้านายใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วทางฝั่งเขาสูญเสียมากกว่า นะครับ ถ้ารบกันต่อไปด้วยเทคโนโลยีก็ดี กองกำลังทางอากาศแล้วก็ดีความแม่นยำของ ของ อาวุธเราก็ดีนะครับเเราได้เปรียบแล้วทางเขาเนี่ย ยิงจรวดก็มาตกเอาบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลเขามีแต่เสียหายนะครับ ดังนั้นการหยุดยิงเป็นประโยชน์กับฝั่งกัมพูชามากกว่าอยู่แล้วเพราะรบกันยาวๆเขาเสียเปรียบแน่ๆเขาไม่ได้กะรบยาวหรอกเขารู้ว่าแพ้เราเขาก็ต้องการปะทะกันแล้วก็เอาเรื่องเนี่ยไปขึ้นสู่ ยู เอ็น หรือศาลโลกเมื่อศาลโลกเนี่ยครับเเราไม่ยอมไปเขาก็ไปเอาเรื่องเข้า ยู เอ็น ซึ่ง ยู เอ็น ก็บอกว่าให้ให้คุยกัน
ครับ
ใช่ไหมครับคณะมนตรีความมั่นคงก็ไม่ได้บอกให้มีคำสั่งอะไรก็บอกขอให้ อดทนกันแล้วก็หาทางเจรจา